ผมจะต้องซ่อมรถคันนี้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ารถซ่อมมันอยู่ที่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะตามหารถซ่อมกันซึ่งผมมีแหล่งหนึ่งอยู่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าไปดูได้เลยครับผม โอ้ ก็คือ ผมเจอแหล่งซ่อมก็คืออยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่จะลองไปดูนะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง เราก็ค่อนข้างที่จะวิ่งไกลพอสมควรนะครับผู้ชมครับแต่ว่ามันเป็นถนนลาดยางไงซึ่งถ้ามันเป็นถนนลาดยางอ่ะเราใช้เป็น เขาเรียกว่าเป็นรถ โอ้รถเราก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม ถ้ามันเป็นถนนลาดยางเราก็ใช้เป็นรถอะไรก็ได้เนาะ นะครับผม โอ้โหไอ้นี่มึงก็เข้าไปไอ้กาลาดก็ได้ปะ อันไหนวะกาลาดคืออันไหนวะ เอามันไปไม่ได้หรอ ชิบหายแล้ว ไปไม่ได้อ๋อนี่ไง เอางี้ผมเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ คือ <coughs> เราจะไปลากนะครับผมเราจะไปลากรถมาแล้วกันนะผม อันนี้มันใช่ฟอร์ดปะ เราหารถบรรทุกอะไรก็ได้ปะ เราจะไปลากไอ้พ่วงนั้นแหละมานะครับผม เอากระบะไปลากได้ปะวะ BM <laughs> มี BM ด้วยไหม กระบะเอาหากระบะก็ได้ไปลากนะผู้ชมมันจะได้เร็วๆไง กระบะมีกี่คันวะเนี่ย อ๋อมีไม่กี่เอ้ยนี่ไงอันนี้ไม่ใช่ฟอร์ดว่ะมีไม่กี่คันเองนี่ว่ะผมมีกระบะไม่กี่คันเองนี่ว่ะ อันนี้เอาคันนี้แล้วกันมันคล้ายๆฟอร์ดดีนะครับผม คล้ายๆฟอร์ดนะครับ ก็ขอแบบ แรงๆหน่อยแล้วกันนะครับผม อุ้ยนี่พันเลยเหรอ เอามา ก็ <coughs> ว่ากันไปครับ5 speed 8 speed โอ้โหมึงมีเยอะจังวะ โชค เอาพอดีพอดีอ่ะ เอาแค่นี้แหละนะครับผมอันนี้ยางนะครับขอแบบลุยๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้แต่ว่ามันเหมือนกันหมดเลยนะโอ้นี่ยางใหญ่ว่ะ โอ้ใหญ่เกินใหญ่เกินใหญ่เกินยางใหญ่เกิน เอา ประมาณนี้ก็พอนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นสลิงนะครับ คนอ้วนจะไม่เห็นนะครับ diff lock มันล็อกไว้อยู่แล้ว อันนี้ของแต่งนะครับผมมาอันนี้เป็นของแต่งนี่โห โห ของแต่งเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปล็อกไปลากมาแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย ใส่มา นี่คืออะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ตัวล็อกอย่างนี้เลย ชึบไอ้ข้างบนนี่ก็ ตัวนี้ก็ใส่มานะครับผม ตัวล็อกนี่มันต้องใส่อยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เราจะไปลากไงคุณผู้ชมLED นะครับโอ้โหขนของ น้ำมัน อันนี้คืออะไรอีกวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะ เอาใส่มาเอา อันนี้คือตัวซ่อมนี่หว่าใช่ไหม ตัวซ่อมตามจริงเรามีคันนี้เราก็ไปซ่อมได้เลยนี่หว่า ใช่ไหม นี่คืออะไรวะเนี่ย เอาเรามีนี้เราก็ไปซ่อมได้เลยเนี่ย เฮ้ยฟอร์ดอุ้ยฟอร์ดโลโก้ฟอร์ด นี่เลยฟอร์ดของจริงของแท้ฟอร์ดต้องสีส้มครับผมนี่ครับ นี่โอ้ยยังชอบเลยฟอร์ดสีส้มเนี่ย เนี่ยครับถ้าเป็นกระบะก็ต้องเป็นกระบะถ้าเป็นกระบะนะฟอร์ดจะดีมากเลยนี่ รถทับกันนิดนึง วันนี้เราจะไปบริเวณตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องวิ่งตามถนนไปนะครับผม ซึ่งเราจะเจอกับถนนแตกไม่แน่ใจว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ ทาง ไปคุณผู้ชมลุยกันเลยโอ้ เอ๊ะตามจริงเราไปซ่อมได้หรือเปล่าวะเรามีแค่นี้เราซ่อมได้ปะ เนี่ยเรามีหลังรถแค่นี้เราซ่อมได้ปะ <laughs> ซ่อมพอให้มันวิ่งได้อ่ะ อุ้ยทำไมมันอืดจังวะเนี่ย อ๋อเกียร์3เอง มันจะค่อยๆซิ่งไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมขับฟอร์ดเลยนะคุณผู้ชม มี paddle shift ด้วยนะครับผม สุดยอดเลยว่ะ โอ้โหเฮ้ย drift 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 ได้ไงต้นไม้ต้นไม้สะพานอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยชิบหายอย่าพังนะเว้ยอุ้ยพังไปแล้วครึ่งนึง โอ้ยหลังพังเลยว่ะ โอ้โห ไปคุณผู้ชมโอ้ขับเร็วไม่ดีนะเนี่ยมันเสียการทรงตัวนะครับเสียการควบคุม เพราะว่าเกมนี้มันควบคุมยาก ดูดิดูดิมันดีป่ะ ไปครับไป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 ฟอร์ดครับผมฟอร์ดแรปเตอร์ โอ้โหโลโก้ฟอร์ดเลยนะผม นี่ ไปให้ได้ครับผมเดี๋ยวเราต้องเอาไปซ่อมนะครับซึ่งมันไกลมากๆเลยคุณผู้ชม ตามจริงมันก็ไม่ไกลหรอกแต่ว่ามันอ้อมไง มันอ้อมวนนะครับผมตามจริงมันก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะครับ นี่ ปูนปูนเสาไฟเสาไฟ โอ้แม่งดีฟจัดเลยว่ะ ทีนี้ทางไอ้ตรงเนี้ยเราจะไปได้ไหมเนี่ย อุ้ย โอ้โห อุ้ย ที่หมายไว้มอดไว้ป่วงเลยเนี่ย ได้อยู่นะได้อยู่นะโอ้โห อย่าเพิ่งพังนะพี่ น่าจะไปได้อยู่มั้ง ใส่เกียร์โลดิ อย่าบีบแต่นะครับโอ้ยผู้ โอ้ เจอทางโหดเลยคุณผู้ชม กดดิฟล็อกดี ให้มันขับเคลื่อนสี่ล้อ โอ้โห ตามจริงเขาไม่ให้มานะแต่ผมดื้อไง อย่าบีบแต่นะครับผม โอ้ อย่าบีบแต่แล้วคุณผู้ชมอย่าบีบแต่นะ อุ้ย ผู้โอ้ยโอ้ย โอ้ยผ่านไปได้เฉยเลยว่ะ โอ้แม่งทางมันยัง ยังโคตรอ่ะทางอ่ะไปครับผมไปกันต่อ ใส่เกียร์ออโต้แล้ว ขากลับนี่มาทางนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรามีพ่วงไง นี่เราดื้อเองคุณผู้ชม มันดื้อมันรั้น มันดื้อมันรั้นจะเอาดูแม่งขับเร็วไม่ได้เลยว่ะ ไปทางนี้เปล่า ถูก ขับเร็วปุ๊บรถเสียหลักเลยนะครับสะบัดซ้ายสะบัดขวาเลยนะครับ ควบคุมก็ยาก มาแล้ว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  มากันแล้วมากันแล้วมากันเลย เฮ้ยมัน นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วไม่รู้เป็นรถซ่อมหรือเปล่านะครับ นะไปเรื่อยๆครับผม เราต้องขึ้นเขาด้วยนะคุณผู้ชมแม่ อ๋อโอ้ยเป็นไม่ใช่ซอยนี้ซอยหน้าซอยหน้าซอยหน้าไม่ใช่ซอยนี้นะครับผม เป็นซอยหน้า <coughs> ไฟโคตรสว่างอ่ะเป็นซอยหน้านะครับ นี่ซอยนี้แยกนี้ <coughs> ตรงนี้เป็นลำธารเลยนะผม เป็นลำธารเลยเนี่ย โอ้ล้ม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 เป็นไงล่ะล้มลอยล้มลอย โอ้ไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว โว้ย โอ้ย ดินสมองหรือเปล่าเนี่ยยุบเลยอ่ะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาดูว่ามันจะใช่รถซ่อมหรือเปล่านะครับ โอ้ ล้อแม่งจมหนักเลยอ่ะ โอ้ ถ้าไปกดดิฟล็อกเลยไปไม่ไหวเลยนะผมแม่ นี่ขึ้นไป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  ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะเกมนี้แม่งเล่นมาเป็นปียังเล่นไม่เป็นเลยนะ โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะมันใช่ที่ซ่อมปะใช่ที่ซ่อมรถปะ นั่นน่ะเออเนี่ยแหละผมเอาพ่วงนี้แหละวะเนี่ย ผมเอาพ่วงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปซ่อมรถไง ชึบ ต่อได้ด้วย ก็เราจะเดินทางไปสถานที่ รถคันนี้นะครับผม เราจะออกขวาไป ออกขวามันก็เข้าฟาร์มดิ ออกขวาไปได้ไงวนมานี่ วนมานี่มาออกนี่ ออก เอ้ยไม่ใช่ออกขวามานี่วนมานี่นะผมออกมานี่ โอ้โหแม่งทางแบบโหดจัดเดี๋ยวผมพาลัดตรงลงมานี่เลยนะไม่รู้ได้เปล่าไม่น่าได้แบบเพราะว่าผมเคยมาแล้ว โอ้โหแม่งไปยากจริงนะครับคุณผู้ชม แต่ทางตรงนี้นี่ไปไม่ได้ด้วยนะครับ เอาไงดีครับเนี่ย โอ้โห นี่ฟาร์มเราอยู่ตรงเนี้ยที่ศูนย์ที่ไปซ่อมอ่ะเฮ้ยอู้มันตรงได้นี่หว่านี่ไงตรงมาเลยเนี่ยตรงอ้อมมาเลยเนี่ยทางแดงๆเนี่ย เนาะตรงอ้อมมาเลยเนี่ยเออ ไป ซึ่งอันที่เอาไปนี่ยังไม่รู้เลยว่ามันใช่ที่ซ่อมหรือเปล่านะแต่เอาไปก่อน เอาไปก่อนนะครับผมเอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนนะครับเอาไปก่อนเลย <laughs> โอ้ไม่เหวชัดๆไอ้บ้า มันเหวชัดๆเลยดิหวา นี่ฟอร์ดครับผม อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น รถไถหรือเปล่าครับเนี่ยเพราะว่ามันฟอร์ด ดูเหมือนจะ งานนี้จะเป็นงานที่ลำบากของเขาเลยนะเนี่ย โคลนอะไรเงาวับเลยนะครับผม โคลนเขานี่เงาวับเลยนะครับ ดู มีน้ำด้วย โอ้ นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลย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  ไหน มาแล้วครับมาแล้วใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับผม ปูนไปแล้วครับผม เอาขวาไปเลยแล้วก็ตรงยาวเลยนะครับผม ดูมันดีฟดิดูมันดีฟเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตัวตีลูกพี่ตัวตี อุ้ย ดึงดึงดึงหน่อยดึงหน่อย ดึงหน่อยดึงหน่อย ดึงหน่อย ดึงหน่อยลูกพี่ โอ้ยอะไรของพี่วะเนี่ย ไม่มีอะไรไม่มีห่วงเลยเหรอ ฝั่งนี้ได้ปะโอ้โห ดึงหน่อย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  โอ้ อะไรวะสวยจัดๆเลย ขนาดสลิงยังเอาไม่อยู่อ่ะสลิงยังดึงไม่ไปอ่ะ โอ้เดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้เลยคุณผู้ชมโอ้ แม่งซวยจริงว่ะ เอ้าทำไมมันไม่ได้วะ ซวยจัดๆเลยว่ะ เออดึงดึงดึงเฉียงเฉียงไปดิ ผมจะถอยช่วยน่ะ ดึงไปดิดึงไปดึงไปดึงไป โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ดึงดึงดึงหน่อยดึงหน่อยเออดึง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  โอ้ยอะไรของพี่วะเนี่ย ไอ้ข้างหน้านี่ก็ ข้างหน้านี่ก็ไม่ถึงนะครับ โอ้ อะไรอะมันยากลำบากขนาดนี้วะเนี่ย ดึงหน่อยดึงหน่อย ทำไมมันดึงไม่แรงเลยวะ โอ้เรามีรถแถวนี้ปะเนี่ยโอ้ย เวรกรรมแท้ๆ เวรกรรมอะไรวะเนี่ย โอ้เวรกรรมชิบหายเลยคุณผู้ชม เวรกรรมนะครับตามทันกันในชาตินี้เลยนะครับ เฮ้ยเปิดฝากระโปรงก็ได้ว่ะ เฮ้ยเปิดท้ายก็ได้คุณผู้ชม แล้วเอาไปนะเอาไปแม่งยังไม่รู้เลยว่ามันคือรถซ่อมหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เอางี้เดี๋ยวเราดึงไปฝั่งนู้นแล้วกันนะ ดึงไปดีดึงไปดีดึงไปดี ดึงไปดึงไปเออนั่นแหละ โอ้ โอ้ต้องเปลี่ยนรถแล้วคุณผู้ชม มันไม่มีรถคันไหนแถวนี้หรอ นี่คือรถอะไรวะน่ะโอ้ย K700 K700 ตรงนี้ โอ้ K700 เราจะเอา K700 มาช่วยเลยเหรอไม่ไกลจังวะ <laughs> ไม่อย่างไกลเลย ไกลมากๆเลยว่ะ เอาไงดีวะเนี่ยแม่งรถติดอ่ะโอ้สภาพจริงๆเลยว่ะ รถแม่งติดแล้วดึงไม่ไปเลยเนี่ยดูดิ เอางี้ไหมถอดแม่งไหม เออ โอ้เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ดึงตัวรถโดยตรงเลยนะครับ โอ้ไปเถอะพี่เอ้ยแม่งเออไปแล้ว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  โอ้มันจะติดอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้ไปเถอะเออ โอ้ผมเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ ไม่ไปเลยคุณผู้ชมเอ้ย แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้นี่นะเอางี้ไปเดี๋ยวเรา ขับรถไถมาซ่อมถึงที่เลยปะ โอ้แล้วเราจะลากไปอย่างนี้เลยเหรอ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะปะ โอ้ยสภาพจริงๆเลยเว้ย สภาพจริงๆมาทางนี้ แม่งเอ้ย สภาพเลยนะคุณผู้ชมโอ้ย ไป คือแบบแม่งติดแล้วแบบไม่ไปไหนเลยอ่ะติดแล้วติดเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวดูน้ำ ลากไปซ่อมครับผมลากไปซ่อมปะ เนี่ยครับ ลากไปซ่อมเฮ้ยอย่าชนท้ายผม ลากไปซ่อมครับคุณผู้ชม รถไถคูโบต้านี่แหละ แล้วลากไปยังไม่รู้เลยว่าจะซ่อมได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยวิดีโอนี้ไม่น่าจะได้ซ่อมหรอกคุณผู้ชม เอา แล้วไม่หนืดอีกโอ้ รถก็ไม่แรง โอ้แล้วตรงนั้นไม่น้ำเต็มเลยอ่ะ โอ้โห <laughs> จะไหวปะเนี่ยลูกพี่เอ้ย เอา ไหวปะเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่ายังไงครับยังไง โอ้โหเราไม่มีรถอะไรดึงด้วยนะเพราะว่าเราดึงอยู่แล้วนะ วันนี้ขับไปให้ซ่อมถึงที่เลยนะครับ โอ้ โห เอาดึงมาครับดึงมา โอ้โหรถก็เป็นคนแรงคุณผู้ชม โอ้แล้วมีหินหรือเปล่าเนี่ยอุ้ย ใส่ไว้ เอาใส่ไว้เอ้ย เอาดึงไปครับดึงไปเดี๋ยวดึงรถคันนี้ไปซ่อมนะเหมือนจะเป็นรถบ้านยังไงก็ไม่รู้ โอ้อย่าติดดิพี่โอ้ย เกียร์หายไม่มีอีกเอา <laughs> อย่าติดดิพี่เอ้ย น้ำมันผมจะหมดหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้น้ำมันเหลือเยอะอยู่ คนละทางหนทางอีกยาวไกลด้วยนะ หนทางอีกต้องยาวไกลเนี่ยเรา ไม่วิ่งแบบนี้เลยนะ หนทางมันอีกไกลมากอะนะ ปึ๊บได้ เลยครับผมได้เลยไปเลยครับไปเลยไปเลย ไปเลยไปกันต่อครับไปกันต่อ ลากไปครับ <coughs> ยาวไปครับผม ก็เดี๋ยว ต่อให้วิดีโอหน้าเลยนะครับนู่นครับระยะทางมันอีกไกลอยู่แต่ก็ถือว่าทางดีนะก็มีทางที่ไม่ดีนิดเดียวเอง นะครับผม นี่ครับเราจุดหมายปลายทางก็เอาไปซ่อมตรงนั้นแหละนะครับผมคุณผู้ชม เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวดูต่อวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ